แซ่บ หนึ่งปีมีครั้งเดียว งานนี้คนรักสัตว์น้ำต้องไม่พลาด กับงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบห้า เทศกาลสัตว์น้ำครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่จัดขึ้นแล้ววันนี้ถึง หก กรกฎาคม ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล งานนี้งานเดียวรวบรวมสัตว์น้ำสุดแปลก สัตว์น้ำหายาก และปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์เอาไว้กว่า สามพัน ตู้ และพลาดไม่ได้กับไฮไลท์สุดพิเศษ และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมงค่ะ สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับท่านอธิบด
ค่ะ
ครับ สวัสีดีครับ
ท่านครับถามก่อนเลยว่าคอนเซปต์ในปีนี้คืออะไรครับ
ครับคอนเซปต์ในการจัดงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบห้า ในครั้งนี้นะครับ เป็น Festival เทศกาลสัตว์น้ำยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกว่า สามพัน ตู้ครับ
โอ้ยและไฮไลท์ล่ะคะ ที่เราจะพลาดไม่ได้เลยถ้าเราไปงานนี้เราต้องไปดูอะไรบ้างคะ
อืม
ไฮไลท์หลากหลายนะครับ ที่ไฮไลท์สำคัญก็คือเป็นปลาที่ทรงพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
อ
ซึ่งท่านได้ทรงปืระพันธ์ไว้
ม
สามเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็คือเรื่องปลาคาร์ฟนะครับ เกี่ยวกับปลาปอมปะดัว และก็ปลาเทวดา
อ๋อ ค่ะ
กรมประมงก็จะได้นำใน สิ่งที่ท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้เอามาจัดแสดงเพื่อให้เห็น
ค่ะ อืม
ตัวเป็นๆประกอบกับลายพระหัตถ์นะครับที่
ค่ะ
ครับ
ท่านได้ ทรงพระนิพนธ์ไว้นั้นที่สำคัญ
อืม
นอกจากนั้นก็คือ แดนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนสัตว์น้ำมีพิษ
อืม
ปลาสวยงาม การแปรรูปสัตว์น้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราเห็น
ครับ
นี่คือปู
ครับ
มีพิษเหรอครับ
คือเขาก็เป็นปูทะเลชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าปูชนิดนี้เองเนี่ยในธรรมชาติเขาไปกินอาหารกินสาหร่ายในบางตัวในกระบวนการของเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาเกิดพิษขึ้นในตัวฉะนั้นก็ไม่ควรนำมากิน
ก็คือ
แต่จริงๆในงานนี้มีมากกว่านี้นะครับ
ค่ะก็คืออันเนี้ยให้ความรู้เลยว่าถ้าเจอหน้าตาหรือลายแบบเนี้ย
ครับ
อืม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ครับ
ถ้ากินไปพิษเขาจะประมาณไหนอะคะท่านอธิบดี
พิษก็เริ่มต้นทำให้ลิ้นชา
ครับ
นะครับ ทำให้มีในระบบประสาท
อ๋
อืม
ทำให้เกิดระบบหายใจติดขัด
อ อืม
ซึ่งอาจจะ หนักก็ถึงชีวิตได้
รวมถึงหอย
ก็มีพิษเหรอคะ
ก็มีพิษเหรอครับ
หอยก็มีพิษ แต่พิษนี้ไม่ใช่เกิดจากการกินนะครับ
ค่ะ
อา
เกิดจากเขามีเขาเรียกลูกศรพิษที่อยู่ในตัวเขา กลุ่มหอยเต้าปูนอย่าง
ครับ
อ๋อค่ะ
นี้นะครับเมื่อลงไปเล่นน้ำในธรรมชาติถ้าไปเหยียบย่ำหรือไปจับเข้ามานะ
อืม
ค่ะ
ครับ เอามาเล่นอย่างนี้เขาก็จะมีพิษที่จะสามารถมีเข็ม
อ
นะครับ ปักืเข้ามาแทงแล้ว
ม ค่ะ
ตัวเนี่ยอาจจะ ร้ายกว่าพิษงูเห่าก็มีนะครับ
โอ้โ
โอ้โฮ
ฉะนั้นก็ไม่ควรนะครับที่จะ
ฮ ไม่ควรจับหรือเก็บกลับมา
จับ หรือเก็บกลับมาหรือไปขยี้ไปเหยียบย่ำเขาเจตนาที่จะทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อืม อา คือถ้าผ่าน
อืม
ๆ ไป ลงน้ำไป อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เพราะปกติเขาไม่ใช่ดุร้ายโดยธรรมชาติของเขาครับ
ค่ะ อ๋อ มันคือเหมือนกลไกการป้องกันตัวของเขาถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยก็อาจจะมีพิษนี้ออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อ
อืมอันนี้
ครับ
า
คือเหมือนเป็นแบบโซนของสัตว์มีพิษ
ครับ
ค่ะ
แต่มาดูสัตว์โซนฝั่งนี้บ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาตัวนี้คือปลาสลิดหินคูปัง ก็ถือว่าเป็นสัตว์น้ำทะเลสวยงามชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ อืม
มากๆนะครับ เนื่องจากเป็นสีสวยอยู่
อื
ครับ
รวมฝูงนะครับก็อยู่ตามแหล่งปะการัง
ม ค่ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมีความใฝ่ฝันมากว่าถ้ามาดำน้ำแล้วต้องมาดู
อืม
ต้องเจอน้อง
เขาครับ
ๆ
ฉะนั้นกรมประมงเองก็นำมาเพาะขยายพันธุ์
อ๋อ ค่ะ
ขนาดนี้ก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ตามศูนย์วิจัยประมงชายฝั่ง
ค่ะ
ได้นะครับ
อืม
เพื่อที่จะนำให้นักเลี้ยงตู้หรือส่วนหนึ่งเรานำไปปล่อยในแหล่งน้ำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ
อืม
ถ้าผู้ที่จะซื้อกรมประมงก็จะมีข้อมูลแหล่งที่จะซื้อได้โดยเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมประมงที่
อืม อ๋อ
ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ฟิชเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็สามารถที่จะลิงก์กลับไปยังศูนย์วิจัยประมงของเรารวมถึงปลาการ์ตูน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะครับในงาน
นี่
อืมน่ารักมากเลย
นี้ซึ่ง
เออ
เป็นที่สนใจของน้องๆ เรามีทัดภูขนาดไม่น้อยกว่า
ค่ะ
สิบ ตารางเมตร
โอ
ครับ
นะครับ
้
ที่ให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้ามาดูชม และก็สามารถที่จะดูอย่างใกล้ชิดทั้งมีถึง
ค่ะ
สิบสาม สายพันธุ์นะครับ
โอ
เออ ก็เพราะว่าผมว่าหน้าตาคือมีความเป็นปลาการ์ตูนนะ
้
แต่ลวดลายเขาไม่เหมือนกันเลย
ใช
ครับ
่
แล้วก็ไม่เคยเห็น
อันนี้ ครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจในการเพาะของเราด้วยใช่ไหมคะ?
ครับกรมประมงมีนักพันธุกรรมที่สามารถนำพันธุ์ปลามาคลอสบีดมาผสมข้าม
ค่ะ อ๋อ
พันธุ์กัน และก็
ครับ
เน้นไปที่สีเด่นให้ตรงกับความนิยม
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เองขนาดนี้เองเนี่ยเราสามารถทำเป็นเชิงธุรกิจนะครับ
อืม
เพื่อที่จะขายให้กับทางผู้สนใจโดยไม่ต้องไปจับจากธรรมชาติ
ครับ
อื
เมื่อเขาไม่ไปจับ
ม
ในธรรมชาติปลามีเยอะก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว ส่วนคนที่สนใจก็มาซื้อที่กรมประมง
ค่ะ คนที่อยากเลี้ยงก็
เอาไปเลี้ยงครับ
อืม
สามารถเลี้ยงได้ โดยมีข้อมูลวิธีการเลี้ยง มีบอกให้หมดเลยใช่ไหมคะ?
มีครับก็สามารถติดต่อได้ครับ
โอ้โฮน่าสนใจมาก นอกจากปลาที่เราได้เห็นไป เห็นว่าในงานมีกิจกรรมด้วย แล้วก็มีของขายด้วย
ครับ
อืม
เริ่มต้นก่อนเลยครับท่าน อันนี้คือเอาเนื้อปลาปักเป้า
ครับเพื่อ
มาทำอะไรครับเนี่ย
เพื่อมาแสดงให้กับทางผู้เข้าชมได้เห็นว่าปลาปักเป้าถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เขาก็อยู่คล้ายๆเนื้อไก่
อืม
อื
นะครับ
นี่คือ
ม
จึงจะ
วางเทียบให้ดูเลยอันนี้
เอามาเทียบให้ดูมาแนะนำอันนี้เป็นที่สนใจมากเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าปัจจุบัน คนแพ้พิษ
ค่ะ
เหล่านี้เยอะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ดีที่สุดก็ไม่แนะนำให้เอามา
อืม ทาน
บริโภค
มีเปรียบเทียบให้เลยว่าอันไหนปลากะพงอันไหนปลาปักเป้า
ครับ
จะได้แยกออกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ รวมถึงเนื้อไก่ด้วยนะ
เนื้อไก่ครับ
อืมเพราะมันคล้ายกัน
คล้าย ๆ กันเนาะ
มันอยู่คล้ายกันมากครับ
มาก
ต้อง
ค่ะ
จริง
ใช้การดูที่ต้องละเอียดครับ
ค่ะแต่ด้านนี้ล่ะคะ
ครับ
โอ้อันนี้
โอ้โฮนอนตัวใหญ่อยู่เลยตรงนี้
อันนี้ต้องกินเลยครับเพราะเป็น
อืม ยังไงครับอันนี้แนะนำ
<chuckles> ต้องกิน
<laughs> เพราะเป็น
ให้กินได้เลยใช่ไหมครับ?
ชอบ
ครับต้องกินเลย เพราะเป็นปลานวลจันทร์ที่
ค่ะ อ๋อ
เราผลิตนะครับ และก็เป็นเชิงธุรกิจ แต่สามารถเอามาพัฒนามาอบชานอ้อย
อืม อ๋อค่ะ
อืม
เป็นไร้ก้าง
โอ้
นะครับ
โอ้โฮ
ไร้ก้างด้วย
แล้วก็สามารถถนอมไว้ได้ถึงหกเดือน
หก
ค่ะ
นะครับหกเดือนแล้วก็เอามาทำเมนูได้หลากหลาย
เดือน
อันนี้ก็มีจำหน่ายในงานครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นตัวใหญ่
ราคา
ๆ แบบนี้
ครับตัวใหญ่สุดก็สองร้อยสี่สิบบาท
ราคาดีเนาะ
ต้อง ครับราคาดีครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่สุดร้อย
เพราะว่า
สองร้อยสี่สิบ แล้วเริ่มต้นล่ะครับ
ต้อง เริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋
โอ้โฮ
ครับ
อ
ก็คัดไซส์ที่พอเหมาะกับกับครอบครัวมาครับ
เห็นแล้วหิวเลย
ครับ
อยากกินกับข้าว แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บ ๆหน่อยเนาะ
แล้วง่ายด้วยนะเอาไปทำอาหารได้เลย
ครับ ครับ
คือเอาไปกินได้เลยอะ
อ้อ
กินได้เลยครับ
ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะ รวม
ใช่
ค่ะ
ถึงมีอื่น ๆ อีกด้วย
อืม
ครับมีอื่นๆที่มาแนะนำวันนี้เช่นเซมเบ้กุ้งซึ่งเป็นที่นิยมทั้งวัยรุ่นและก็คนทั่วไปก็เลยเอามาซึ่งอันนี้ก็เป็นการบด
อ๋อ นี่ ขอลองชิมนะคะ
เนื้อกุ้งนะครับ
นี่ค่ะ
ครับ
และก็เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นแคลเซียมนะครับหรือว่า
อืม
อืม
ตัวไคโตซานอะไรเหล่านี้นะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่กรมประมงมีขายตามฟิช
นี่
Fisherman Shop ของกรม
อ๋อค่ะ
อ้อ
ทั้งในส่วนกลางและก็ต่างจังหวัด อันนี้ก็นำมาแสดงนะครับในงานนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ดีมาก ๆ เลย เสริมแคลเซียมด้วย พี่ฝนเรื่องกระดงกระดูกนะจะได้
ใช่
เพลิน ๆ ไง
วัยรุ่นชอบกิน
วัยรุ่นชอบกิน
ชอบ
พี่ก็เลยชอบกินเด็ก ๆก็กินได้
อ้าวเหรอ เด็ก ๆกินได้
<laughs> กินได้ครับ
เพราะว่ามันคือมันแบบกรอบอร่อย แล้วก็คือเป็นของทานเล่นที่มีประโยชน์
ใช่ครับ
เอาเลย งี้ดีกว่าท่านครับว่างานเนี้ยจัดวันไหนถึงวันไหนและที่ไหนเชิญเลยครับ
ครับงานนี้ก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้า
ค่ะ
นะ
ร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ที่ Future Park and Spell ที่รังสิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ตารางเมตรครับ
งานเริ่มไปแล้ว แล้วก็จะสิ้นสุดวันอาทิตย์นี้เพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นคุณผู้ชมดูรายการเราเสร็จไปได้เลย
อืม
ไปได้เลยโดยเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้า
ค่ะ
ถึง สองทุ่มนะครับทุกวันตอนนี้ก็คนไปวันละหมื่นกว่าคนนะครับ
โอ้โฮ
นี่ต้องรีบไปนะ
เฉพาะเข้าชมนะ
แต่ว่า
มีค่า
ครับ
มีค่า
เข้าหรือเปล่าครับ?
โอ้ค่าเข้าเก็บเล็กน้อยครับก็
ครับ
ยี่สิบบาทสำหรับ
อ๋อ
โอ้โฮ
บุคคลทั่วไป
ค่ะ
ยกเว้นนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุอย่างนี้ก็ฟรีครับ
นี่ โอ้โฮ
เนี่ย
ไปกันเยอะ ๆ คุณผู้ชม ได้ไปเห็นพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายตัวที่ผมไม่เคยเห็นอะ
ครับ
ใช่งานดี
มาดูในงานงานนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านมาก
ครับ
ๆ เลยครับ
ขอบพระคุณนะค
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าครับ
ดีครับ
มาแน่นอนครับ ไอศกรีมสามมิติจะน่าทานขนาดไหน เดี๋ยวรอชม ส่วนพี่บุชครับ จะพาเราไปฮ่องกงครับ ไปทานบะหมี่ขาหมู พักสักครู่ครับ